ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเก็บข้อมูลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 โรงเรียนบ้านป่าแดงงาม นำโดยท่านผู้อำนวยการธีรพงษ์สอนสาระ คณะครูและบุคลากร ซึ่งในปีการศึกษา 2563 นี้ มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 22 คน จำนวนนักเรียน 325 คน โดยเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านป่าแดงงาม ได้มีการกำหนดนโยบายด้านการจัดการสถานศึกษา ตามระบบประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐาน วิสัยทัศน์ พันธกิจ และนโยบาย มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครูและชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านป่าแดงงาม มีการวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อพัฒนาและประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน โดยบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมตลอดจนการเรียนรู้ ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริม สนับสนุน และจัดให้มีหน่วยการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ตามรูปแบบที่ส่วนราชการ หรือหน่วยงานทางการศึกษากำหนด เน้นกิจกรรมการเรียนรู้ แบบปฏิบัติจริง มีสื่อนวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหาสาระ และกิจกรรมการเรียนรู้ โดยนำไปปฏิบัติการสอนจริง และมีการบันทึกหลังการสอน มีการพัฒนาสื่อ และนวัตกรรมพร้อมจัดทำแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมแก่ผู้เรียน มีแผนการจัดการนิเทศ ตามระบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ และดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ตามแผนที่กำหนด นำผลที่นิเทศไปแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ติดตามประเมินผลปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีผลการจัดการเรียนรู้ในระดับที่ดีมากตามบริบทของสถานศึกษา มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ประเมินผลตามสภาพจริง โดยดำเนินการตามระบบที่กำหนดและสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ และผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีระบบการจัดหาการให้บริการ และการจัดเก็บเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา มีระบบและการดำเนินการตามระบบการจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนทางราชการ มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ เป็นปัจจุบัน ตลอดจนการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม และสามารถสนับสนุนการบริหารจัดการ บริหารสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี มีการพัฒนาทรัพยากรบุคคล โดยการจัดการอบรมและพัฒนาทักษะให้เหมาะสมตามมาตรฐาน มีการวิเคราะห์อัตรากำลังของสถานศึกษา กำหนดภาระงานของบุคลากรตามทักษะและความเหมาะสม บริหารจัดการอาคารสถานที่ให้ใช้ประโยชน์สูงสุดและเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพ ทางวิชาการ และทางธรรมชาติที่มีความปลอดภัย ถูกต้องตามสุขลักษณะ เสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียน และบุคลากรในสถานศึกษา ให้อยู่อย่างมีความสุข และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดให้มีข้อมูลสารสนเทศ สมบูรณ์ครบถ้วน และเป็นปัจจุบันเพื่อส่งเสริมสนับสนุน ให้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนทุกขั้นตอน ให้เหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีแผนการดำเนินการตามแผนการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะ บุคคลเหมาะสมกับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่ดี ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้บริหารสถานศึกษาอื่น ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป มีแผนและดำเนินการตามแผนส่งเสริมและพัฒนาครู และบุคลากรในสถานศึกษา ด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพในสถานศึกษา มีผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยการเรียนรู้จากการปฏิบัติงาน ที่มีผลต่อผู้เรียน ร่วมมือกับเพื่อนครู สถานศึกษาอื่น ศึกษานิเทศ และนักวิชาการที่เกี่ยวข้อง จนได้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของสถานศึกษาตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวง และส่วนราชการเจ้าสังกัด มีผลสำเร็จตามนโยบายดังกล่าว การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจ และหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะ อุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ต่อผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ เข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และองค์กรวิชาชีพ เพื่อพัฒนาตนเองให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายและผู้รับบริการ ด้วยความเมตตากรุณาอย่างเต็มกำลังและเสมอภาค ปฏิบัติตนด้วยการดำรงชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญก้าวหน้า ทางกาย สติปัญญา จิตใจอารมณ์และสังคม แก่ผู้รับบริการ สุดท้ายนี้ ผู้รับการประเมินขอขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้คำชี้แนะแนวทาง เพื่อจะได้นำมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาในครั้งต่อไป